เอาละครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเองนะครับ Mr.Dragon นะครับโอเควันนี้ผมจะมาพามาดู map All Star นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้ว แต่ผมอยากดูนะครับทำไม อันนี้ก็คือที่เข้าเล่น map นะครับนี่ดูดิดูดิเอาแล้วมีคนมาเทมาไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคโอเค ผมจะเข้าเอ้ย ผมจะเล่นดีไหมไม่เล่นดีกว่าเพราะว่าผมขี้เกียจตัด ผมขี้เกียจตัด อย่างออกมาผมพาซูมเองทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า map All Star นะมันมีคนเล่นเยอะมาก ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แหละ โอเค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  นี่ครับ อันนี้คือ โหมดอะไรไม่รู้ อันนี้คือโหมดไม่มีวันจำกัดนะครับ ส่วนอีกโหมดต่อไป อีกโหมดต่อไปนะก็คือ โหมดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นภาษาไทยมันแปลมั่ว โอเค อันนี้ก็คือ โหมด Tower Mode อันนี้ก็คือ Summon นะครับ ก็เลยก็คือกาซาสุ่มของนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดมาเลยโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ นี่ดูดิ โคตรสวยอ่ะ คนทำแบบทำได้ยังไงวะเนี่ย นี่ แต่ผมไม่อยากสุ่มนะ เพราะว่าผมกลัวเพชรผมหมด ตอนนี้ผมก็จะไปโลก2เลยแล้วนะ ตอนนี้เลเวล80กว่าแล้ว อีกไม่นานผมก็จะไปแล้วเนี่ย ผมก็เลยไม่อยากใช้เพชรนะ โอเค ไม่เอาไม่เอาไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ งั้น เดี๋ยว ผมจะ วาร์ปเดี๋ยวผมจะ ด่า มาทำเพื่ออะไรวะเนี่ย นี่ผมมาแบบบลูเฮเว่นแล้วนะครับ ดูดิ หมุนติ้วติ้วไปเลยดูดิแล้วแม่งภาพก็กลับหัวด้วย ว้ายภาพก็กลับหัวอีก ว้ายว้าย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเบคอนก่อน เพราะว่าผมจะกลายเป็นอดัมตับเป็ดเพื่อ เหมือนใน map เพื่อไปขโมยเงินของคนอื่นนะครับ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยคุณผู้หญิงขึ้นรถเลยดิ เอาไว้ให้คุณขึ้นเลยอ่ะ งั้น เดี๋ยวผมก็แต่งตัวเป็นอดัมตับเป็ดก่อนนะ สะแวะ ทุกคนหาผมเจอไหมผมให้เวลาหาประมาณ1 2 3 4 5 6หาเจอกันเปล่า ให้เวลา6วิเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวผมขอเตรียมที่จะเป็นอดัมตับปืดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ต้องมีระเบิดใช่ไหมเพื่อไประเบิดตู้เซฟ เอาระเบิดมา น่าจะแค่นี้ละมั้ง โอเค แล้วเดี๋ยวผมขอวาร์ปไปที่บ้านที่ผมอยาก เลย โอเคมาแล้ว มาแล้ว ผมจะปล้นบ้านหลังนี้แหละ ดูรวยดีผมเลยอยากปล้น โอเคโอเคโอเคแล้วทำไมภาพมันกลับหัววะเนี่ย โอ เค อันนี้ผมก็กลายเป็นอันดับตับปิดนะคุณ เฮ้ยขอลองขึ้นไปชั้นสองหน่อยว่าจะมีคนหรือเปล่ามีคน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  ลงไปแบบ แอบตรงไหนได้บ้างวะแอบตรงไหนได้บ้างแอบตรงไหนได้บ้างแอบตรงไหนได้บ้างแอบตรงทีวีได้ไหม แอบไม่ได้มาปีนบนทีวีเดี๋ยว เอาแล้วสิบห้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 าแล้วกู ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี โอเคโอเค ตู้เซฟน่าจะอยู่ชั้นสองนะ ขึ้นมาชั้นสองเลย ทำไมภาพมันดูงงวะเนี่ยทำไมภาพมันกลับหัววะเนี่ย โอ้โหมีที่แช่ออนเซ็นด้วยโอ้โห โอ้โห เย็นสบาย เอ้ยมีคนมาไปละไปละไปละไปมีคนมาไปละ เอาน่าจะครับเอ๊ะเอาหามาแล้ว ลงนั้น เอาไอ้แรงเข้ามาแล้ว เอากูอุ้มมันเสียเอาอุ้มมันเสียเอา เอาอุ้มมันเสียเอา เอา โอเคหลุดมาแล้วผมวางมันแล้ว อย่าไล่ตามกูมาเด้อ อย่าไล่ตามกูบ้าอย่าไล่ตามกูบ้าอย่าไล่ตามกูบ้า อ่ะบ้านหลังนั้นผมโดนแบนนะครับ ไปบ้านหลังอื่นดีกว่า ในบ้านหลังนี้มันมืดจริงน่าจะหาง่าย โอเคเข้าไปเลย วางที่นอนแล้วก็ มุดโอเคเข้ามาได้แล้ว โอเคแล้วก็ น่าจะอยู่ชั้นสองนะ งั้น ขึ้นไปชั้นสองเลยแล้วกัน โอ้ย ขึ้นไม่ได้โอเคขึ้นมาละ โอเคแล้วก็ตามหาตู้เซฟ เพิ่มเสียงก่อน โอเคตามหาตู้เซฟทีนี้ เอ๊ะนี่ไงเจอละตู้เซฟ วางระเบิด แล้วก็ตูมเอาเงินมา ไปละไปละบ๊ายบาย ไปละ หนีไปไม่ได้ปวดออกไหม โอ้ ได้เงินมาแล้วกูต้องรวยแน่นอน รวย รวย กูรวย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  เฮ้ยเอาละครับตอนนี้ผมก็รวยแล้วครับผมกลายเป็นราชินีแห่งเมืองไปแล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ้ยแล้วใครมันมายิง อย่ายิงกูกูวางระเบิดแม่ง เอาให้ปืนกูมา เอาปืนมาไล่ยิงแม่งเปรตไล่แม่ง ยิง ยิง ยิงยัดแม่งไป โอเคโอเค